นี่คือเนื้อไทยที่ได้รับการใส่ใจจนได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและก้าวไปสู่เวทีระดับโลกโคดำลำตะคอง
การคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยเรารวบรวมเอาความโดดเด่นของโค3สายพันธุ์เนี่ยเข้ามาไว้อยู่ในตัวเดียวกันโดยรวบรวมเอาโคลูกผสมพื้นเมืองเข้ามาเป็นตัวตั้งต้นแล้วคอร์สด้วยแองกัสแล้วก็ต่อด้วยวากิวซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีความโดดเด่นเฉพาะตัวครับโคไทยเนี่ยเก่งในเรื่องของการปรับตัวแล้วเขาอยู่ในได้ทุกสภาพแวดล้อมข้อสำคัญเขาจะเป็นโคที่กินอาหารไม่เลือกแล้วก็ในส่วนของแองกัสเนี่ยซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็น best on the table รสชาติดีที่สุดในบรรดาเนื้อโคที่นำขึ้นมาเสิร์ฟบนโต๊ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือโควากิวเนี่ยเป็นโคที่ได้ชื่อว่าสร้างลายมันแทรกได้ดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเราเอา3ของที่สุดเข้ามารวมอยู่ในหนึ่งเดียวกันเราถึงเชื่อว่าสายพันธุ์3สายของเราเนี่ยคือสายพันธุ์ที่เป็นที่สุดของสายพันธุ์แล้วครับ บ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธัญพืชซึ่งที่อื่นไม่มีเหมือนกับบ้านเราเราใช้ความได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์มาประกอบสูตรอาหารที่ดีที่สุดธัญพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องให้คุณค่าแล้วก็ประโยชน์ทางด้านสารอาหารอย่างไรบ้างถ่ายทอดลงไปในเนื้อโคแล้วก็ถ่ายทอดไปในเนื้อเพื่อให้เสิร์ฟให้กับผู้บริโภคครับในเมื่อสารตั้งต้นดีที่สุดแล้วทำไมผลผลิตจะไม่ดีที่สุดจึงเป็นที่มาของ Black Cow ลำตะคองซึ่งเป็นที่สุดของเนื้อไทยครับ รสชาติเนื้อของเราเนี่ยมีความหอมจากธัญพืชความนุ่มแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งผลเหล่านี้มันมาจากธัญพืชที่เราให้กินในเป็นระยะเวลาตลอดชีวิตของเขาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันที่แปรสภาพเพราะฉะนั้นความหอมความนุ่มความจุยซี่ของเนื้อเนี่ยมันจะมีอยู่ในเนื้อของโคดำลำตะคองอย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็พอดิบพอดีกับวัฒนธรรมการบริโภคของคนไทยซึ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เรากล่าวมาข้างต้นมันจึงมาเป็นที่สุดของเนื้อไทยในระดับโลกผมมักจะพูดอยู่เสมอว่า เนื้อไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เราเป็นที่สุดของสายพันธุ์ที่สุดของการเลี้ยงที่สุดของรสชาติและที่สุดของคุณภาพจึงเป็นที่มาของที่สุดของเนื้อไทยครับ Black Cow ลำตะคอง